ไม่ว่าคุณจะมาจากไหน ไม่ว่าคุณจะเคยเป็นใคร แต่เมื่อคุณยืนอยู่ตรงนี้คุณคือ คนสำคัญกว่าใคร เพราะหัวใจคุณที่ทุ่มเทและไม่เคยหยุดฝัน มันเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น วันนี้จึงเป็นของคุณ Because of you, your success ความสำเร็จอยู่ในมือคุณ Because of you, your success ไฟทุกดวงจะส่องมาที่คุณ Because of you, your success วันแห่งความสำเร็จของคุณก็เพราะคุณคือคนสำคัญโอกาสเป็นของคุณทุกวันฝันให้ยิ่งใหญ่ เราจะเคียงข้างคุณตลอดไป Unilever Because of you, your success ความสำเร็จอยู่ในมือคุณ Because of you, your success ไฟทุกดวงจะส่องมาที่คุณ Because of you, your success วันแห่งความสำเร็จของคุณก็เพราะคุณคือคนสำคัญโอกาสเป็นของคุณทุกวันฝันให้ยิ่งใหญ่ เราจะเคียงข้างคุณตลอดไป Unilever
ถ้าเราจะโตต้องโตด้วยกัน ช่วยเชียร์ช่วยผลักดันร่วมกันสร้างไป ดูสุดฟ้าใช่ปัญหาฝันนั้นไม่เกินความหันหน้าเข้าหากันและเชื่อใจ ไม่มีอะไรที่มันยากเกิน ถ้าเอาใจรวมกับใจผูกกันทุกทุกดวงรวมเป็นหนึ่งเดียวกัน สร้างโลกที่สุขสันต์สุขนั้นปันไปให้ทั่วฟ้า ฝันคงไม่ไกลถ้าเราเดินไปด้วยกัน ร่วมแรงพลังมาจับมือกันก้าวไป ชื่นชมในความต่างกันและมั่นใจต้องไปได้ต้องทำได้เธอเราช่วยกัน ร่วมเติมแต่งฝันที่ผูกพันด้วยหัวใจ ช่วยเชียร์ในได้ดังใจที่ต้องการ ทุ่มเทสุดแรงใจนับถือกันสิ่งที่หวังสิ่งที่ฝันอยู่ตรงนี้ I will ยอม อยากทำอะไรดังใจต้องการ แต่มีเพียงผู้เดียวก็คงแสนนาน
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับผม สวัสดีตอนค่ำๆนะ ได้เวลากันแล้วนะครับ 19 นาฬิกากับอีก 3 นาทีนะครับผมกับF1 นะครับ Business Partner นะครับผม วันนี้ผมนะพบกับผมนะครับ พันเอกภวัตมูลเสนา นะหรือเสเทนสมองเงินล้านนะครับ วันนี้ก็มีโอกาสจะมาเล่าเรื่องราวของ Unilever Life นะแพลตฟอร์มธุรกิจที่เปลี่ยนชีวิตคุณนะครับผม ตอนนี้ก็เป็นการไลฟ์นะครับไลฟ์สด ก็เข้ามากันแล้วหลายๆท่านนะครับไม่ทราบว่าเสียงชัดเจนกันดีไหมครับ เสียงชัดเจนกันดีไหม โอ้สวัสดีนะครับผม นะวันนี้ก็กรุงเทพชุ่มฉ่ำเนาะมีฝนตกลงมา อากาศก็เย็นสบายๆนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไม่ให้เป็นการเสียเวลานะเราก็ มาเริ่มกันเลยนะครับผม ก็ก่อนอื่นเนาะสำหรับท่านที่อาจจะ ยังไม่เคยเจอกับผมนะครับก็มาทำความรู้จักกันสักนิดนึงก่อนเนาะ ก็ เป็นทหารครับผม นะเป็นอดีตรับราชการทหารนะเป็นทหารบกนะครับจบจากโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าแล้วก็โรงเรียนเสนาธิการทหารบกนะครับปัจจุบันก็เพิ่งลาออกเนาะมาทำธุรกิจส่วนตัวแล้วก็มาทำ แพลตฟอร์ม Unilever Life ด้วยนะครับ ก็ อยู่ในธุรกิจ Unilever Life เนี่ยมา 9 ปีกว่าๆเกือบ 10 ปีแล้ว นะปัจจุบันนี้ก็ตำแหน่ง Group Executive Business Partner นะครับหรือว่าตำแหน่งที่ 6 นะครับ แล้วก็เป็นผู้บริหารสโมสร 5 ล้านด้วยนะครับผมโอเคก็พอรู้จักกันเท่านี้ก็พอแล้ว <laughs> เดี๋ยวเข้าสู่เนื้อหากันเลยนะครับวันนี้อย่างที่บอกไปนะครับ ผมจะพาท่าน นะมาคุยกันเรื่องนี้เรื่องว่าทำไม ถึงต้องมีรายได้หลายทางนะผมเกริ่นด้วยหัวข้อว่ารายได้หลายทางคือทางรอดทางรอดจากอะไรครับ นะทางรอดจากเหตุผลที่1นะคนที่มีรายได้ทางเดียวโดยเฉพาะอย่างยิ่งอย่างตัวผมเองเนี่ยเคยทำงานประจำใช่ไหมรับราชการมีเงินเดือนประจำนะมีรายได้ทางเดียว สิ่งที่เป็นปัญหาเลยคือ รายรับนะครับผมหรือว่ารายได้เนี่ยไม่พอกับรายจ่ายที่ต้องการนะหรือไม่พอกับเขาเรียกอะไร รายได้ไม่ตอบโจทย์เนาะคือจริงๆรายได้จากเงินเดือนประจำเนี่ย หรือรายได้จากทางเดียวเนาะมันก็เพียงพอกับใช้จ่ายแหละในชีวิตประจำวันเนาะแต่มันไม่สามารถที่จะมาสร้างฐานะนะครับหรือว่าทำให้มีชีวิตที่ ตามในแบบฉบับที่เราต้องการได้นะครับนั่นก็คือรายได้ไม่ตอบโจทย์นี่คือเหตุผลที่1นะครับเหตุผลข้อที่2คือบางครั้งครับผมเกิดวิกฤตนะในสถานการณ์ต่างๆที่ผ่านมาวิกฤตโควิดเป็นไงครับ นะคนที่มีรายได้ทางเดียวนะเพื่อนผมหลายคนนะครับเป็นนักบิน พอไม่ได้บินปุ๊บรายได้หายไปเลยครับ หรือแม้แต่นะเจ้าของโรงแรมนะสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆไม่มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวเป็นไงครับ หายหมดครับรายได้นี่เกิดจากวิกฤตครับถ้ามีรายได้ทางเดียว หรือเหตุผลอีกเหตุผลหนึ่งโดยโลกยุคปัจจุบันใช่ไหมครับอินเทอร์เน็ตเอ่ยนะโซเชียลเข้ามามีบทบาทเนาะในเรื่องของการทำงาน ในเรื่องของกิจการต่างๆเนี่ย ทำให้หลายๆอาชีพเนาะจะต้องถูก disrupt ออกไปนะครับยกตัวอย่างเช่นง่ายๆเลยธนาคารอย่างเงี้ย ปัจจุบันนี้เราไม่จำเป็นต้องไปที่สาขาเราไม่จำเป็นที่จะต้องไปทำธุรกรรมที่ธนาคารและมือถือเครื่องเดียวจบเลยครับเพราะฉะนั้นทำให้ธนาคารหลายๆแห่งต้องปลดพนักงานออกเป็นจำนวนมาก เนี่ย3เหตุผลเนี้ย คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับคือวิกฤตที่เกิดขึ้นทำให้เราต้องมีรายได้หลายทางเพื่อทางรอดนะครับผม ทีนี้ แล้วทำไงล่ะถึงจะมีรายได้อีกช่องทางนึงนะเขาเรียกว่าเป็นรายได้สำหรับเป็น อาจจะเป็นรายได้สำรอง หรือเขาเรียกระบบสำรองของชีวิตเนี่ย แต่ทำยังไงล่ะครับในเมื่อ มันไม่มีเงินลงทุนน่ะ ใช่ไหมมันไม่มีเงินหรือไม่มีความรู้แล้วก็ไม่มีประสบการณ์นะครับที่จะทำอะไรได้ใช่ไหมครับหรือ ก็ยังทำงานหลักอยู่อะทำงานประจำอยู่อะแล้วผมจะเอาเวลาที่ไหนไปทำ นี่คือเหตุผลใช่ไหมครับ ข่าวดีครับวันนี้ ผมจะมานำเสนอ The Supporter ของเรานะครับผม Unilever Life Platform Partner ธุรกิจนะครับ นะเป็นแพลตฟอร์มธุรกิจที่จะช่วยให้ท่านมีรายได้ที่2นะโดยที่ไม่ต้องมีเงินทุนครับผม ไม่มีความรู้หรือไม่มีประสบการณ์ในการทำธุรกิจมาก่อนก็สามารถทำได้ นะและที่สำคัญ ท่านมีงานหลักมีงานประจำหรือมีธุรกิจอะไรก็แล้วแต่อยู่ก็สามารถจัดสรรเวลาครับมาทำแพลตฟอร์ม Unilever Life ของเราได้เดี๋ยวเรามาดูต่อๆกันไปเลยนะครับผม สไลด์นี้จะบอกว่านี่คือเหตุผลสำคัญเลยครับผมว่าทำไมแพลตฟอร์มของ Unilever Life เนี่ย มันถึงได้ น่าทำนะครับผมเหตุผลสำคัญข้อแรกเลยคือแพลตฟอร์มนี้เป็นของบริษัท Unilever ครับ เรามี backup หรือบริษัทที่ใหญ่ที่สุดระดับโลกนะครับผมอย่าง Unilever ใหญ่ มั่นคง และที่สำคัญคือรวยมากนะครับบริษัท Unilever เขามั่นคงขนาดไหนอยู่บนโลกใบนี้มาแล้ว130กว่าปีนะครับแสดงว่ามีความมั่นคงมากๆเขาใหญ่ขนาดไหน400แบรนด์ตราสินค้าครับแล้วก็จัดจำหน่าย190ประเทศทั่วโลกบีทโดบลักพรซันซิลไอติมวอลคานอชาลิปตันยาสีฟันใกล้ชิดอันนี้แค่เล็กๆน้อยๆนะครับที่ผมพูดไปเนาะ400แบรนด์เนี่ยแสดงว่าเขาใหญ่ มหึมามากๆนะครับยอดขายเขาปีตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ2ล้านล้านบาท โอ้2ล้านล้านบาทถ้าเทียบกับประเทศไทยก็ <laughs> เกือบเท่างบประมาณบริหารประเทศเลยทีเดียวนะครับผม เขาใหญ่ขนาดไหนอีก มีโรงงานที่ผลิตสินค้ามาตรฐานระดับโลกเนี่ย270โรงงานนะครับใหญ่พอไหมครับ Unilever นะนอกจากนั้นแล้วเขายังมีศูนย์วิจัยแล้วก็พัฒนาสินค้า129แห่งครับทั่วโลกเลยนะครับมีทีมนักวิทยาศาสตร์ผู้เชี่ยวชาญหลากหลายสาขาเนี่ยที่มาคิด มาวิจัยผลิตภัณฑ์ให้กับนะบริษัท Unilever 6,000 กว่าคนครับด็อกเตอร์ 6,000 กว่าคน เยอะมากๆสำคัญที่สุดเลยคือบอกแล้วเรารวยนะครับผม Unilever รวยมาก ลงทุนในเรื่องของงบนะครับวิจัยผลิตภัณฑ์เนี่ยปีหนึ่งไม่ต่ำกว่า 6,000 ล้านบาทเลยทีเดียวครับผม วันนี้ครับ Unilever มาเปิดแพลตฟอร์มธุรกิจ Unilever Life ครับเพื่อ อะไรครับ เพื่อเป็นอีกช่องทางหนึ่งในการจัดจำหน่ายสินค้า แต่เป็นอีกกลุ่มหนึ่งนะครับก็คือกลุ่มพรีเมียมหรือเคาน์เตอร์แบรนด์เนาะก็จะเป็นกลุ่มผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับสุขภาพนะแบรนด์บียอนนะครับแล้วก็แบรนด์ความงามคือแบรนด์อาวิยอง สินค้ามากกว่า200 item นะครับผ่านทางช่องทางแพลตฟอร์มธุรกิจนะครับ Unilever Life ข่าวดีคือ เปิดโอกาสให้พวกเราทุกคนครับเข้ามาเป็นคู่ค้า กับบริษัทได้นะครับโดยเป็นเจ้าของแพลตฟอร์ม Unilever Life ได้ด้วยนะครับผม ดีไหมครับ บริษัทยักษ์ใหญ่ขนาดนี้ชวนเรามาเป็นคู่ค้าสุดยอดมากๆนะครับ โอกาสใหญ่มากๆ โอเค ทีนี้ ถ้าพูดถึงเรื่องธุรกิจครับ สิ่งสำคัญที่สุดเนาะคงจะ กล่าวไปอะไรพ้นไม่พ้นในเรื่องของการลงทุนใช่ไหมครับ ธุรกิจแพลตฟอร์มธุรกิจ Unilever Life เนี่ยจะบอกว่าลงทุนด้วย เงินมหาศาลมากๆครับผม แต่ ในส่วนที่ต้องใช้เงินลงทุนนะครับ Unilever นะครับป๋าครับผมป๋าเขาลงทุนให้เราหมดเนาะเนี่ยครับคือสิ่งที่ Unilever ลงทุนตามภาพนี้เลยครับ มีทั้งหมด 5 แพลตฟอร์มนะครับ มาไล่ดูกันเลยนะครับ แพลตฟอร์มที่ 1 Unilever เขาเตรียมอะไรไว้ให้บ้าง ลงทุนอะไรไว้ให้บ้าง ก็เกี่ยวกับเรื่องของ Health and Beauty Solution นะครับ เป็นการเตรียมผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับสุขภาพนะก็คือแบรนด์ Beyond ที่ผมได้กล่าวไปแล้ว แล้วก็ผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับ ความงามเนาะแบรนด์ Aviance รวมทั้งเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆนะที่จะทำให้เราไปทำธุรกิจได้ง่ายขึ้นนะครับผมอันนี้ แพลตฟอร์มที่ 1 ที่ Unilever ลงทุนให้ แพลตฟอร์มที่ 2 ครับ Business Management Support โอ้นี่ก็สุดยอดครับผม ระบบหน้าร้านครับ ตอนนี้มี10กว่า40 กว่าช็อปทั่วประเทศแล้วเนาะเราไม่ต้องสต็อกสินค้าครับ เพราะร้านต่างๆของ Unilever Life ทำการสต็อกสินค้าให้เราเรียบร้อย เราไม่ต้องจัดส่งครับ บริษัทผูกกับ TNT แล้วก็ Kerry สามารถจัดส่งสินค้าให้เราได้เรียบร้อยแล้ว นอกจากนั้นแล้วบริษัทครับผม Unilever ยังลงทุนเกี่ยวกับ ออฟฟิศออนไลน์เนาะเรามีออฟฟิศส่วนตัวใน มือถือหรือในคอมพิวเตอร์นะสามารถบริหารจัดการ ธุรกิจของเราได้เลยนะครับผมนะนี่สุดยอดมากๆ อันนี้คือแพลตฟอร์มที่ 2 แล้วนะ ที่ Unilever ลงทุนให้นะครับ มาดูแพลตฟอร์มที่ 3 Life Max Reward ครับ ก็เกี่ยวกับระบบการจัดการเรื่องการเงินนะการจัด เขาเรียกว่าปันผลรายได้นะครับหรือ โบนัสต่างๆ โบนัสการท่องเที่ยวต่างประเทศในประเทศก็แล้วแต่เนาะบริษัทมีจัดระบบมาให้เราเรียบร้อยแล้ว รวมทั้งนะครับมีกิจกรรมดีๆเนาะสุขภาพครอบครัวนะครับสังคมดีๆ ก็บริษัทจัดระบบไว้ให้นะครับผม ยังมีอีกครับผม มาดูอันที่ 4 อันนี้สำคัญมากๆนะครับผมเมื่อสักครู่ตอบโจทย์นะในเรื่องของการลงทุนใช่ไหมเราไม่ต้องมีเงินลงทุนบริษัทลงทุนมาให้เราหมดแล้วนะครับ อันนี้ตอบโจทย์ข้อที่ 2 คือ ไม่มีความรู้อ่ะไม่มีประสบการณ์มาก่อนนะครับ แล้วทำได้ไหมนี่ไงครับ Unilever ได้เตรียมระบบ coaching ไว้ให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับนะเขาได้ทำระบบเกี่ยวกับการสอน นะ ทางออนไลน์ตอนนี้เรามี Unilever Life Learning Studio นะครับ เป็นระบบการจัดเรียนการเรียนการสอนทางออนไลน์ครับผมตอนนี้ด้วยวิทยากรของบริษัทที่มีความรู้ความสามารถมากๆนะครับรวมทั้งก็จะมีผู้นำนะครับในธุรกิจผู้ร่วมธุรกิจระดับสูงๆมาให้ความรู้กับเราด้วยผ่านทางช่องทางนี้นะครับผมเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวครับไม่มีความรู้ไม่มีประสบการณ์ทำธุรกิจได้ครับผม มาดูแพลตฟอร์มอันสุดท้ายนี่ก็ตอบโจทย์อีกเหมือนกันเฮ้ยทำธุรกิจอื่นอยู่มีงานประจำอยู่จะทำได้ไหม Smart Life Mobile ครับ ง่ายนะมีมือถือเครื่องเดียว ทำธุรกิจได้นะทุกอย่างนะครับเป็นระบบออนไลน์นะครับ บริษัทจัดเตรียมธุรกิจออนไลน์ไว้ให้เราครบทุกมิตินะครับผมด้วยมือถือเครื่องเดียวนะครับมีแอปพลิเคชันให้ใช้ครบ ทีนี้ผมจะลองยกตัวอย่าง ลองเปรียบเทียบให้ดูว่าถ้าเกิดผมเนี่ยมาทำธุรกิจ Unilever Life แล้วก็ทำออนไลน์ด้วย เปรียบเทียบกับธุรกิจออนไลน์ทั่วๆไปนะครับมันเป็นยังไงบ้างนี่คือ10อย่างในขั้นตอนของการทำธุรกิจออนไลน์ครับผม อย่างที่1ครับอันที่1อันล่างซ้ายนะครับผมที่1ทำอะไรครับ ต้องมี Facebook อันนี้ผมก็ต้องมี Facebook ทำ Facebook ขึ้นมาเสร็จแล้วหลังจากมี Facebook เสร็จผมจะทำธุรกิจใช่ไหมผมก็ต้องหาสินค้า ถ้าเราทำธุรกิจเองก็ต้องหาสินค้าเองนะครับแต่ Unilever Life ครับแพลตฟอร์มเรามีสินค้าให้เรียบร้อยนะครับผมเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องมีนะครับเราไม่ต้องหา 3จะต้องทำอะไรครับเกี่ยวกับคอนเทนต์ที่จะต้องโฆษณาที่เราจะต้องโพสต์นะใน Facebook ถ้าเราทำเองก็ต้องคิดเองใช่ไหมแต่ Unilever Life ครับบริษัทจัดเตรียมคอนเทนต์ไว้ให้เราเรียบร้อยมีหน้าที่เอาคอนเทนต์ครับผมของบริษัทไปโพสต์โพสต์โพสต์ ไม่ต้องทำครับผม อันที่4ครับมีเว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือโอ้โหการที่ทำเว็บไซต์ให้น่าเชื่อถือมันก็ต้อง มีความรู้ความสามารถรวมทั้งโอ้โหสินค้าก็ต้องสุดยอดใช่ไหมแต่อันนี้บริษัท จัดทำไว้ให้เรียบร้อยแล้วเราไม่ต้องครับผม อันที่5คืออะไรครับ ทำการตลาดบนโซเชียลมีเดีย อันนี้เราต้องทำเอง เพราะว่าเราต้องหาลูกค้าเองนะครับก็คือกลุ่มเพื่อนๆของเราคนรู้จักของเราใน Facebook นั่นเองนะครับเราก็ทำการโฆษณาด้วยตัวเราเองนะครับอันที่6ระบบการจ่ายเงิน ใช่ไหมบริหารด้านการเงินบริษัทจัดเตรียมไว้ให้เรียบร้อยนะครับ7ครับบรรจุจัดส่งบริษัทเรียบร้อยจัดการให้เรียบร้อยสต็อกสินค้านี่ติดตามการจัดส่งบริษัทจัดการให้เรียบร้อยการติดตามบริการหลังการขายลูกค้าของเราอันนี้เราทำเองครับผม ส่วนอันสุดท้ายอันที่10เพิ่มยอดขายขยายการใช้อันนี้ ลูกค้าเราก็ต้องทำด้วยครึ่งนึงนะบริษัทก็จะมีโปรโมชั่นต่างๆเนี่ย ช่วยให้เราทำงานได้ง่ายขึ้นด้วยในแต่ละเดือนนี่ก็คือ10อย่างนะครับผมเห็นไหม เราทำไม่กี่อย่างเองสุดยอดไหมครับแล้วนี่คือธุรกิจออนไลน์ของแพลตฟอร์ม Unilever Life ครับ ทีนี้โอเคเห็นแล้ว Unilever เตรียมแพลตฟอร์มอะไรไว้ให้เราต่างๆเยอะแยะมากมายลงทุนมหาศาลแล้วเราจะเริ่มต้นธุรกิจนี้ยังไงครับผม ก็ ลงทะเบียน600บาทนะครับรับ promo code ส่วนตัวนะ หรือ เดี๋ยวนี้ครับฟรีครับฟรีครับ ฟรีเมื่อซื้อ Welcome Set นะสำหรับคู่ค้า นะคู่ค้าคนใหม่นะครับก็ไม่ต้องเสียค่าลงทะเบียน600บาทนะหลังจากนั้นทำอะไรครับ รับการ coaching ครับผมเพื่อที่จะได้ลงมือทำแล้วก็สร้างรายได้ในทันทีนะครับ มาดูแล้วรายได้มายังไงนี่อันนี้สำคัญนะครับผมเรื่องเงินเงินทองทองจำเป็นต้องรู้ <laughs> แต่รายละเอียดผมอาจจะได้ไม่พูดนะครับแต่ว่าให้รู้ว่า เราจะมีรายได้จาก การทำอะไรบ้างนะครับก็เป็นการเริ่มทำธุรกิจจาก อันที่1ครับ Shop and Share Bonus นะ 5% คืออะไรครับ Shop and Share Bonus Shop ก็คือเมื่อเราลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะเราจะเป็น Business Partner เนาะหรือว่า BP ใช่ไหมครับเป็นผู้ร่วมธุรกิจ เมื่อเราซื้อสินค้าครับ Shop ใช่ไหมเราก็จะได้เขาเรียกว่า Cashback นะหรือว่าเป็นโบนัสเงินนะครับ คืนมา 5% ครับผม หรือเราไปแนะนำต่อไปขายนั่นเองครับไปขายต่อนะไปนั้นได้ใช้ดีเว้ยก็ไปขายเพื่อนขาย นะหรือไปขายในออนไลน์โพสต์อะไรต่างๆนะครับมีการสั่งซื้อในออนไลน์ มียอดเกิดขึ้นทุกยอดครับรับเลยครับ 5% ไม่มียอดขั้นต่ำนะครับผม ก็เหมาะสำหรับคนอะไรครับอยากมีรายได้เสริมนะนักศึกษาทำได้นะครับเดือนละ 2,000 3,000 นะครับก็สามารถทำได้ก็ง่ายๆขายได้ 10,000 รับไป500 บาท คิดง่ายๆครับ โอเคไหมครับแผนนี้ ทีนี้มาดูโบนัสอันที่2ขยับเริ่มแล้วนะหลังจากที่เราโอเคใช้สินค้าแล้วเขาเรียกว่า Connection Bonus ครับอันนี้เมื่อเราไปแนะนำต่อใช่ไหมครับเขาเรียกว่าเป็นการสร้าง หรือขยายองค์กรต่อนะครับผม เราเป็น BP ใช่ไหม Business Partner เราก็ไปแนะนำเพื่อนให้สมัคร BP เหมือนเรานะครับอันนี้เราจะใช้หลักการของการทวีค่าและ ในชั้นแรกครับเราแนะนำเพื่อนมา6คนเพื่อน6คนสมัคร BP 6คนนี้ เราก็ไปช่วยให้ 6 คนนี้แนะนำต่ออีก 6 คนใช่ไหมครับ เป็น 36 คนครับ ในชั้นที่2 36 คนแนะนำอีกเป็นชั้นที่ 3 ครับ 216 216 แนะนำต่ออีกนะในชั้นที่ 4 เป็น 1,296 รวม 4 ชั้นเนี่ยเราจะมีคนในองค์กรนะครับที่จะบริโภคสินค้าเนี่ย ประมาณ 1,554 คน ทีนี้เมื่อมีการบริโภคสินค้าครับ บริษัทจ่ายคอมมิชชั่นนะเป็นรายได้ให้เราให้กับท่านเนี่ย4ชั้น ชั้นแรก 5% ชั้น 2 3 4 2% ครับ ยกตัวอย่างถ้าเกิด 1,554 คนนะครับผมมีการบริโภคมากิพลัสซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่ขายดิบขายดีของเรานะคนละ1ลังครับผมมากิพลัสใน1เดือนต่อ1ลังนะ ท่านจะมีรายได้ประมาณ 280,000 บาทโอเคไหมครับ เนี่ยก็เป็นการเขาเรียกว่าทวีค่าจริงๆเราชวนกี่คนเอง เราชวนหาให้เจอเพื่อนแค่6คนเองครับแล้วก็เกิดการทวีค่าบอกต่อชวนต่อนี่คือหลักการครับผม โอเคไหม ทีนี้ โอเคครับเริ่มสะสมองค์กรนะสร้างองค์กร มียอดเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น หรือบางคนขายเก่งมากเลยเดือนหนึ่งขายได้เป็นแสนเลยนะ ท่านจะต้องมารับโบนัสที่3ครับแต่ท่านจะต้องปรับตำแหน่งก่อน ก็คือจาก BP ใช่ไหมตอนแรกเราเป็น Business Partner เราต้องปรับเป็น SBP ครับ SBP คืออะไรครับง่ายๆเลย เรามี volume ครับหรือว่ายอดธุรกิจเนี่ย ประมาณ 1,000 คะแนนหรือตีเป็นเงินก็ตีเลขกลมๆเลยครับประมาณ 100,000 บาทเนาะ เมื่อยอดธุรกิจของเราในองค์กรครับผมถึง 100,000 บาทท่านจะปรับตำแหน่ง SBP ครับ ท่านจะได้รับโบนัส Group Connection เพิ่มนะครับผมเอาผมยกตัวอย่างเลยแล้วกัน 5-10% ใช่ไหมถ้าท่านมียอดธุรกิจในองค์กรเนาะ 100,000 บาทท่านจะรับเลยครับประมาณรายได้ 10,000 บาทครับ ถ้า ท่านมียอดธุรกิจประมาณ 200,000 บาทนะก็จะรับรายได้ ประมาณ 25,000 ครับผมหรือนะถ้าท่านมียอดธุรกิจใน องค์กรของท่านผมพูดถึงนี้ดีกว่าผมพูดถึงสาขาหรือว่าร้านค้าของท่านเนี่ย SBP เนี่ยก็คือสาขาของตัวท่านเองเป็นแฟรนไชส์ท่านเป็นเจ้าของนะครับเป็นเจ้าของร้าน SBP ถ้าท่านทำยอดได้ 300,000 บาทนะในเดือนนั้นท่านรับไปเลย 35,000 400,000 ครับแล้วท่านก็รับไปเลยประมาณ 50,000 บาท นี่ก็เป็นไงครับจริงๆเรารับเยอะมากๆนะครับอันนี้ก็เป็นเจ้าของร้านร้านหนึ่งโอเคไหมเหมือนกับเปิดร้านขายกาแฟสักร้านหนึ่งหรือเปิดเซเว่นสักเซเว่นหนึ่งนะท่านจะรับเยอะรับมากรับน้อยก็ขึ้นอยู่กับ ยอดธุรกิจของท่านเองนะครับผม ขยับมานะครับผม ขยับมาต่อทีนี้มาดูนะครับแล้วจะทำหลัก โอ้โหหลักแสนทำคนเดียวขายคนเดียว 400,000 ไหวไหมก็ยากอยู่นะครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้ว บริษัทคิดไว้แล้วครับท่านทำ 100,000 บาทต่อเดือนในการดูแลสาขาของท่านบริหารสาขาของท่านที่เหลือท่านทำอะไรครับเขาเรียกว่าขยายสาขาครับผมเราจะมารับ โบนัสที่4คือ Leadership Bonus ท่านเป็น SBP ใช่ไหมบริหาร สาขาอยู่ที่ 100,000 บาท ท่านก็สร้างเพื่อนครับสร้างเพื่อนของท่านที่เป็น BP เนี่ยให้เป็น SBP เหมือนท่านครับเขาก็บริหารสาขาของเขาเหมือนกันด้วย ยอดวอลุ่ม 100,000 บาทนะครับต่อสาขาสมมุติ เราก็ใช้หลักการทวีค่าเหมือนเดิมครับในชั้นที่1 6 สาขาเป็น36 216ครับ 1,296 อันนี้คือสาขาขยายไปนะครับผม โบนัสนี้จ่ายลึกสูงสุดถึง9ชั้นครับ แต่งงๆไปไม่เป็นไร ผมขอยกตัวอย่างนี้แล้วกัน ถ้าท่านขยายได้50สาขาท่านจะมีรายได้ประมาณ 300,000 น่ะ ง่ายๆตัวอย่าง ท่านขยายไปเนี่ย50สาขาเนี่ย ซึ่งแต่ละสาขาท่านจะมีเขาเรียกว่าค่าบริหารสาขาอยู่ประมาณ 3,000 ถึง 5,000 บาทนะเฉลี่ยประมาณนี้เพราะนั้น50สาขาท่านจะมีรายได้ประมาณ 300,000 ครับ หรือ250สาขาครับนะทำมาสัก5ปีมี250สาขา ท่านจะรับรายได้1ล้านบาทขึ้นไปครับเนาะก็ขึ้นอยู่กับ ยอดธุรกิจของแต่ละสาขาของท่านอีกเหมือนกันเนี่ยสุดยอดมากๆเนาะก็ถือว่าเป็นอีกช่องทางหนึ่งนะครับของการสร้างธุรกิจ กับแพลตฟอร์ม Unilever Life นะครับผมโอเค สุดท้าย วันนี้เรามาด้วยความรวดเร็วไปด้วยความรวดเร็วนะครับสุดท้ายจบแล้ว มาสรุปว่าจริง สุดท้ายแล้วเนี่ยธุรกิจ Unilever Life ครับมันตอบโจทย์หรือว่า มันน่าทำเนี่ย เรื่องแรก ก็คือลงทุนต่ำถูกไหมเราลงทุนเท่าไหร่เมื่อกี้600 บาทนะครับที่เหลือ Unilever ลงทุนให้หมดจริงๆเขาบอกว่าการลงทุนเนี่ยมี2อย่าง การลงทุนภายนอกกับการลงทุนภายใน Unilever ครับเขาลงทุนภายนอกให้หมดแล้วหน้าร้านสินค้าระบบต่างๆเขาลงทุนไว้ให้หมดด้วยเม็ดเงินมหาศาล เราครับลงทุนภายในครับก็คือการศึกษาหาความรู้นะครับผมนะเพื่อให้มีความรู้ในการที่จะไปทำธุรกิจได้นั่นเองนะครับ เมื่อลงทุนต่ำความเสี่ยงก็ไม่มีครับผมนะลงทุน600ถ้ามันเจ๊งก็ไม่เป็นไรครับผม <laughs> คงไม่ทำให้จนใช่ไหม ไม่จำเป็นต้องมีความรู้และประสบการณ์เรามี Life Learning Studio รองรับท่านเรียบร้อยและสุดท้ายเลยคือมีสไตล์ชีวิตอิสระ เพราะมือถือเครื่องเดียวสามารถทำธุรกิจได้นะครับออนไลน์ 100% กับแพลตฟอร์ม Unilever Life ครับผมโอเค ก็ จบแต่เพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับ แพลตฟอร์มธุรกิจ Unilever Life เป็นยังไงกันบ้างครับ สำหรับท่านที่ เพิ่งเข้ามาฟังนะถ้าเกิดสนใจที่จะเข้าร่วมเป็น partner ก็ขอให้ท่านนะครับรีบปรึกษาผู้ที่แนะนำท่านนะครับโดยด่วนนะครับแล้วก็มาเป็น สมาชิกนะครับนะครอบครัว Unilever Life ด้วยกันสำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีครับประสบความสำเร็จทุกท่านเลยนะครับผมพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายครับ บ๊ายบาย